เลือกตั้งซ่อมระยองเขตสามครับ วันนี้มีการเปิดหีบตั้งแต่ แปดโมงครับ แล้วก็จะไปมีการปิดหีบอีกทีหนึ่งเวลา ห้าโมง โดยการเลือกตั้งซ่อมรอบนี้นะครับ หน่วยเลือกตั้ง จะมีทั้งหมด สองร้อยเจ็ด หน่วยครับ จะแบ่งเป็นที่แกลงเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด หน่วยครับ และที่เขาชะเมาอีก ยี่สิบเก้า หน่วย ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งรวมเนี่ย หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน คนครับ โดยครั้งล่าสุดเนี่ยมีผู้มาใช้สิทธิ์ร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ด ครับ หรือ เก้าหมื่นเก้าพัน คน โดยวันนี้เนี่ยเราจะทราบผลไม่เกิน สี่ทุ่มครับ ซึ่งมีผู้สมัคร สาม คนครับ คือคุณพงศธรจากพรรคก้าวไกล คุณหมอบัญญัติจากพรรคประชาธิปัตย์ และคุณเรืองชัยจากพรรคแรงงานสร้างชาติ โดยปริมาณฝนวันนี้นะครับ พื้นที่ระยองเนี่ยจะมีฝนตก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับ แนะนำให้ผู้ที่ไปใช้สิทธิ์เนี่ยออกไปใช้สิทธิ์เนิ่นๆ